นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ มากินถือมา มากินชาส้มหมูครับ ชาส้มหัวหมูนี่อันนั้นก็จะเป็นสมองหมู ชาส้มอ่าต้องกินก็แล้วชาส้มอ่านั่นสมองหมูนั่นก็เป็นชาส้มหมูนะฮะซื้อมาหนองซ้อมค่ะ <laughs> หวานหวานนะน่ะอืมอร่อยอร่อยนะครับอ่า อ๋อเนื้อสวมจะมือเออให้ก็ได้ อืม น้ำจิ้ม ถ้ามาจากสมองหมู ถ้าเป็นเครื่องในวัวพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาขนหูไปกูตั้ง ถ้าเป็นวัวจะเป็นขมถ้าเป็นหมูจะเป็นเปรี้ยวนะฮะ มามาอะไรให้กินก็บัตเตะ อืม น่าจะไม่เคยกินอย่างนี้น่ะ ถ้ากินนะปลาเปียก็ปองแหลมเสียงไงมั้ง น้ำน้ำเก๊กฮวย นะครับ อืม แซ่บ
อร่อยแซ่บ
ทำยากนะ น้ำจิ้มไข่มะนาวแล้วก็ไปใส่ ชะมง น้ำยืน มา ไปให้กินชาส้มน้องซ้อมว่ะ อืมไปห้องมาละ อืม มาไหมอุ่นมาก ไม่ใช่แต่ว่ามันพิน มันจะมาอย่างมั้ง ไม่อยู่นั่นก็อยู่นั่นก็ มา
เดี๋ยว กินกัน
ฮะเนาะ
นั่งแล้วไปเก็บผักบุ้ง
เนี่ย
เอาผักบุ้งหน่อยนะ
เอาละ เอาห้ามเลยชนกันละก็โกกับก็แก้ว นี่นี่เราซื้อมาสี่อันนะคืออันเดียวเนี่ย ได้กินน้ำแข็งน้ำแข็งข้างแรกพี่น้องดูดิ โอ้ยชื่นใจ เดี๋ยวก็ชื่นใจเหืองกันหนัง อืม กินเยอะๆ
อืม
กินละหันน่ะหมอเชียงนั่นก็นั่น ให้สวยสวยมากมากินก็ชาส้ม แล้วก็มาวางเก่าก็ไม่เหมือนใจไอ้ เฮ้ย พี่ถูเขาไม่ได้ว่าปีพ่อตูเหรอเอ๊ะจะนอนห้ามวางอะไรวะ พี่โถ อืมจังไหนเนี่ยอร่อย ก็ถึงว่าปังในห้างเมืองเลยเฮ็ดย่อยขาลาก็นึงมัน อันตา
มันเป็นห้องไม่ใช่หรอ
อืมก็ น่ะเพิ่นตาก็อยู่นี่มั้ง
มันถึงจังเลย
อืม นั่นฮะ ทุนอีอันเขาว่าให้มืออย่างว่า ไม่กินเกี่ยวดังนาจ้องสางมาทำไม มา จะไปหัวเนียวหน่อย
ได้หรอ
อืม ฮะ อืมเหล้า
แบบยาวนี่
อืมไปฮะ ไปเรียกว่ากินได้มั้ง
เห็นแล้ว กินได้แบบ ในเฮิร์นก็มีป่ะเนาะ
เสียงโยกคนนั้นคนนั้นนั่น เขาซื้อมาหมื่น นะครับ อืมอืม อืมเอาอย่างก็มาเปิดผู้หญิงนั่นกินเนาะ
ได้ลงลูก ได้หันอ่านมามีรถอะไรก็
น่ากินก็ได้น้ำหนัก เออน่ากินอะของวันอ่ะ อืม ไอ้สวยมามากินกันเหรอ
น่ากินอ่ะ
เมื่อผู้บุรุษกามาก็มากินต้มยำไก่ต้มเขาอ่ะเขาได้เฮ็ดต้มยำไก่ใส่หมดส้มได้สองเขาได้มา น่ะ เขาซื้อไก่เหนียวมาตรงเจ็ดเหียง
กิน
เออ น่าน่าจ่ามาเมื่อไกก็ดึกวางมันนั่นน่ะ ไอ้จุ่มไม่แข็งนะกินจังไรต้มเราอ่ะ อื บางมัน เดี๋ยวเตียงก็สั่งซาขมอืมนะ
ปุ๋ย
ไงก็บอกตูน้ำเจ้าเอาหน่อยนะแม่อืม
อ่ะ มันต่อว่ากู กูต้องไม่เอานะเว้ยนะ
กูตังเมียวเนี่ยวะ
ต้องมันนะ
มันแบบสิ่งมันไอ้พักตูได้คนโกนกปูทางนี้ค่ะ
มันเป็นปอกนะ
อืม
ที่มันพังไว้น่ะ
เมื่อวันนั้นก็ได้
ก็จ้า
กุยสังคมอ่ะ พอพันมาละ
ก็ทางทางวินเข้าอ่ะ
อืม ใจมือเปิ้น ว่าอังใครเขาว่าหมอเขาปุ๋ยว่าเขา
เออนั่นแหละ
อืม
ใครยังคนนั้นน่ะ
อะไรนะ
อ๋อ
กำ
เพิ่นเฮาเอาหลงมาเปียกอยู่ประตูมันนะ เฮ้ยน่ะ อืมแต่ห้องมาเขาหนึ่งเขา
หน้าก็ปนนั่นอันเดียวก็คนถอมดีนั่นเขาคนละนะ
เขาก็คิดรีไว้ก่อนมันเป็นทางว่าแน่จุดแน่บ้านแบงเงินมา ก็ป้อน มังแน่มานั่งมา
เดี๋ยวคิดดีนะ
ก็ก็ป้อนกันไปเลยป้อนในปอก
เดี๋ยวคิดดีนะ
หาปีพุทตูเปียดแบบมั้งก็ว่าถ้าว่าของดีมันก็เข้านั่นน่ะ
อืมนั่นแหละ
ผักอัน
นั่นแหละ
บาง
ถ้าไม่ไม่ถั่วไม่ไม่ถั่วหนูมั้งนะ
ผักอันบุ้งเขาเนี่ยกะหล่ำปีเขาเนี่ย
อืม นั่นเนี่ย มันหวานหวานก่อนมันก็หอมลงน้ำ ถ้าจะกินแล้วเอากันกล้วยแต่นายมันปลาหางขาแล้วเนี่ยงบปีนก็หมดนะมัน
หมูวางไว้เหรอ
ใครทำผิด ใครทำผิด
มาให้กินก่อนเนื้อหมู เนี่ย
นำเราในประมาณ
อืมเฮ้
เดินไหมครับ
อืมนายผมมาขึ้นกุ้งเนาะ
จะได้ขับก่อนนะ
ไม่ได้ขับก่อนไม่ได้ขับก่อน
เออครับ
แล้วก็นำเรา
อ่าน้ำน้ำนั่นเข้ามาก็เหือน่ะแปดแปดแถวสองมันเด็ดอ่ะ เนื้อหุ้งนมก็ซื้อมาหมดเลยอย่างนั้นก็ก็มาพุงไอ้ที่เราเยอะ คำนั้นไม่ได้กินเนื้อเชื่อก็ที่ให้ต้มน้ำต้มยำไก่ไปนะ พ่อหาเออพ่อหมอล่างก็จะหุงเลยก็นั่นเนี่ย อ่าลงเหลือ ไอ้หมาย ห้องว่าไอ้ไม้แบบนั้น
เขาอ่ะ
อืมพวกห้องนั่นเลยเลยห้องไอ้ไม้เนี่ยนะไม้กระตังนี่น่ะ
หมาอ่ะ <laughs>
<laughs> โอ้
ไอ้นายทางทางที่ติหมดละ
ปอ ก็มามุมเอาแกมามาแทงเดี๋ยวบอกกินแล้วเดี๋ยวมันไรนะ อืมจังไหนหมดไรไหนเมื่อไรก็พยายามมันต้องกินพองอีดก็เออผมกินมีชีวิตชีวา
เอาโกปี้
นะว่าจังไอ้กินนั้นมันกินใส่อีดมันนะ อร่อยกันเฮ็ดกันไอ้ช่างเอากินไอ้เมียวในมอม มันตันดี
ป่วยเนี่ย
ฮะ
ป่วยอ่ะ
มันเป็นมันเป็นทางเออนี่ฮับด้วยหูเนี่ยเหรอบ่ใครหู
ที่ร้านแค่มากับอย่างเงี้ยกินน้ำหนัง
เดี๋ยวปอปูมือปันตัวนี่พี่โทก็มากินเดียวนี่
เฮ้ยน่าเหี้ยเลย
ไปตัว
เออ
เราเคยกินนั่นเลยนะ เราเคยกิน
อืมมันมือเนาะ
ไปตัวเราดิ
อืม
ไปตัว
อืม
อะไรวะ
เออนั่น ก็ต้ม
เขาต้องจับที่นี่เอาอ่ะ
อ่ะของกินเปียวอืมทอดหมู อืมสุดยอดฮะ มามากินอันไหนมากินก็
ไอ้หมูเมมา
ไอ้หมูไม่ชุบไม่อะนะ
เรื่องกินปลาก็ไปแล้วไอ้บัก
อืมเขาใส่ซองอ่ะเขามีเขาอย่างนั้นอ่ะ ไอ้อย่างนั้นก็งงงวันวันเหมือนจะนั่งผ้าเข้างงวันนี้ช่วยน่ะ มันมาโค้งน้องก่อนมากว่าไปอืม
บ้านกับมดแดงนึง
อะไรอ่ะ
นะครับ
งวย
ปากหมู
อะไรอ่ะ
น้องน้องมาน้องเอาไว้น่ะ
ยังอ่ะ
น้องมา
หืม
น้องมาแบบแผ่นเอาเลย
อืมมั่งหลังอ่ะ
เอาเลย
อืม เอามาเอาคลิปไปก็แล้วนะลูกปัวเขาได้แล้ว
อ่ะไปผมจะมาผมที่ไหน
นี่น่าจะมาให้กินอยู่ น่าจะมาวะ ไอ้กองเหรอ
กวาง
เขามังไทยผักก้ามาหวานนี่เขามังไทยผักก้ามาแบบปอสุผักก้ามาปันหวานนี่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  เนี่ยนะครับพี่น้องโอเคนะครับวันนี้มันชีวิตคนไทยกับต่างแดนกับน้องสาก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิป ชาส้มนะครับเนาะชาส้มนี่เป็นโฮหมูย่างแล้วก็นี่เป็นสมองหมูแล้วก็มายำแล้วก็มา ทำอร่อยนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนชีวิตคนไทยต่างแดนด้วยนะครับเนาะ ในแฟนเพจมนจะทำเร็วๆนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ค่ะ